มาแล้วจ้าลูกเพจขามากันอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอลูกเพจเข้ามาก่อนเดี๋ยวเช็คเสียงเช็คภาพก่อนนะคะ ลูกเพจเข้ามากันหรือยังเอ่ย โอเคมาแล้วนะคะ14คนดู กดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์ถ้าเสียงและภาพชัดเจนนะคะลูกเพจขา ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะหรือชื่อเต็มเขาคือวัดโสธรวรวิหารหรือเปล่า <laughs> ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้นะคะที่ลูกเพจเห็นนะคะก็คือโบสถ์นะคะโบสถ์ขาวนะคะซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อโสธรอยู่นะคะ ที่คนมักจะมาขอพรขอ โชคลาภแล้วก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม บรรยากาศข้างในการสาธุค่ะลูกเพจขา อันนี้นะคะเมื่อกี้เราเข้าไปในจุดของแก้บนคนเยอะมากแต่ทางเข้าโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าข้างในมีคนเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะภาพเสียงชัดนะคะลูกเพจขา สาธุค่ะ นะคะก็จะเป็นจุดคัดกรองก่อนนะคะ คนที่ เดี๋ยวเราจะต้อง ลุ้นก่อนว่าเขาจะให้ไลฟ์สดหรือเปล่า ข้างในค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นจุดคัดกรองก่อนนะคะลูกเพจ กดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ยังไม่มีโอกาสมาทำบุญหลังจากโควิดซานะคะก็สามารถ ตั้งจิตอธิษฐานผ่านไลฟ์สดนี้ได้นะวันนี้เราพาลูกเพจมานะคะที่จริงเรามาแก้บนนะคะเนื่องจากเราบนไว้เมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมาละ เรื่องของสุขภาพ ก็ต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะคะลูกเพจค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะก็เข้ามาเขาก็จะมี นี่ ที่ซื้อดอกไม้เข้าไป สักการะแล้วก็ไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธร องค์จริงนะคะซึ่งเป็นองค์เดียวองค์จริง ไม่เคยย้ายไปจากที่ไหนนะคะไม่เคยย้ายไปที่ไหนดีกว่าเขาตั้งประดิษฐานไว้ที่นี่ที่เดียวนะคะ อันนี้เขาน่าจะกำลังที่จะ ปรับปรุงหรือเปล่า
อ้าวอีจันนี่ อันนี้ก็คือโบสถ์ที่มีหลวงพ่อโสธรองค์จริงอยู่นะที่พี่เจ้าหน้าที่บอกเราเมื่อกี้นี้ไปเข้าไปดูกัน
องค์จริงอยู่ ใช่
เห็นไหม ป้ายมันบอก
นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาก็กำลังน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรแม่ บูรณะอยู่นะคะ ก็กำลังบูรณะอยู่นะคะหลวงพ่อโสธรองค์จริงนะคะ แต่ก็ยังสามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรได้อยู่นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนาะก็มาไหว้ขอพรกันนี่คือองค์จริงนะคะแต่ว่าเขากำลังบูรณะอยู่ นะคะ ก็ยังมีคนที่ เข้ามานะคะ กราบไหว้ขอพรกันจำนวนมากนะคะถึงแม้จะ ทางวัดเนี่ยจะปิด ไว้เขาบูรณะองค์หลวงพ่อโสธรอยู่นะคะตอนนี้ ลูกเพจสามารถ ใครที่ไม่มีโอกาสได้มาหรือว่าอยู่ไกลแต่ว่า เป็น มีจิตที่ศรัทธานะคะก็สามารถขอพรผ่านไลฟ์สดนี้นะคะ แค่เรามีจิตตั้งมั่นนะคะแล้วก็อธิษฐานนะคะในเรื่องต่างๆที่เราอยากจะขอพรให้หลวงพ่อโสธรท่านนะคะช่วยดลบันดาลให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ โบสถ์นี้นะคะเป็นโบสถ์สีขาวนะคะที่ เป็นโบสถ์น่าจะเป็นไม่ทราบว่าเป็นโบสถ์แรกหรือโบสถ์ที่ ตั้งประดิษฐานองค์พระ หลวงพ่อโสธรอยู่ตั้งแต่แรกนะคะซึ่งทางเจ้าที่ก็บอกเราว่า องค์หลวงพ่อโสธรองค์จริงเนี่ยมีเพียงองค์เดียวซึ่งตั้งอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะคะก็คือโบสถ์สีขาวนะคะซึ่ง เมื่อสักครู่นะคะที่ข้างนอกที่เราถ่ายมาให้เห็น ส่วนองค์ที่คนมักจะเอาไข่ไปแก้บนที่มีพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรหลายๆองค์นั้นนะคะก็เป็น องค์จำลองนะคะองค์จำลองที่ย้ายมาจากโบสถ์ไม้โบสถ์เก่านะคะ คนที่มานะคะก็ตั้งแต่งตัวให้มิดชิดเรียบร้อยนะคะเพราะว่า ใส่กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก่อนเขาก็จะมี ผ้าถุงอะไรให้สวมนะคะ ใครอยากจะมาขอพรหรืออาจจะมาสักการะก็ยังเดินทางมาได้ช่วงนี้โควิดซาแล้วนะคะแต่มาตรการป้องกันก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ มาตรการป้องกันก็ยังมีเหมือนเดิมก็ต้องสวมแมสนะคะเว้นระยะห่าง นะคะ แต่ตอนนี้นะคะพื้นที่ของวัดโสธรหรือว่าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะคะก็ ขยายออกไปในแบบอาณาเขตที่กว้างขวางขึ้นนะคะก็ถึงแม้คนจะเยอะแค่ไหนแต่ก็ยังไม่แออัดนะคะลูกเพจขา อันนี้คือโบสถ์ใหญ่นะคะโบสถ์สีขาวนะคะ เรา จะไม่ได้เห็นองค์หลวงพ่อจริงเพราะว่าเขากำลังบูรณะอยู่
ถ่ายรูปไป
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะให้ไปดูข้างนอกกันเนาะ ไปค่ะ
นี่ค่ะแล้วค่ะ
ออกทาง
เปิดดู
โน้นปะ เข้าก็ออกไปน่าจะทางเดียวกัน ออกทางนี้เหรอคะต้องเดินเราเดินทางนี้
เราคงซีป่ะครับ
อ๋อนี่
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศคนก็มาเยอะเลยนะคะลูกเพจ อันนี้จะเป็นพระ อันนี้เป็นพระอัฐรส นะคะ ก็ สง่างามมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากร่วมขอพรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะลูกเพจขา ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของในโบสถ์สีขาวนะคะที่ วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นพระปางพระอัฏฐารสนะคะ สาธุค่ะลูกเพจ ใครที่ อยากจะขอพรเรื่องอะไรนะคะก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่บ้านได้นะคะ ขอให้องค์หลวงพ่อโสธรปกปักรักษาแล้วก็ขอให้องค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยดลบันดาลให้สิ่งที่เราขอนะคะสำเร็จลุล่วงไปทุกประการเลยนะคะ โอเค
เอาเหรอขาเข้า มันเกินค่ะ พี่จันหนู sorry ค่ะพี่จันขยับนิดนึงค่ะจะได้ center
โอเคค่ะ ได้ไหมคะ
อีกสองขยับค่ะ
center ไหมคะเฮีย
อีกนิดนึงค่ะ
พร้อมนะคะ
แต่น่ารักที่เลย
ป่ะ
น่ารักอยู่นะ ได้ดีสิลูกมา
โอเคค่ะ
เมื่อกี้เราก็ได้ไปถ่ายรูปกับองค์พระมานะคะ ก็ เป็น องค์ที่สง่ามากนะคะ ตั้งอยู่ในโบสถ์สีขาวนะคะ ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าวรวิหารนะคะ ของวัดหลวงพ่อโสธรแห่งนี้นะคะ อนุโมทนาบุญขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ สาธุนะคะ ลูกเพจขอให้พรที่ลูกเพจขอมาทุกข้อนะคะ ขอให้ สมดังใจหวังเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ฝั่งนู้นแต่ก่อนเขาจะมีเป็นที่ปล่อยนกปล่อยปลานะคะ แต่ ไม่ทราบว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เราไม่ได้มาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ การเข้ามาก็ยังมีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิ มาตรการป้องกันโควิดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าโควิดจะซาไปแล้ว แต่ว่าการป้องกันก็ยังเป็นอะไรที่ยังต้อง เข้มงวดกันอยู่นะคะ ลูกเพจคะแต่ใครที่อยากจะมานะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่วัดหลวงพ่อโสธรถึงแม้คนจะมาเยอะ แต่ก็ไม่แออัดนะคะ เพราะว่าทางพื้นที่เนี่ยเขาขยายกว้าง แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีโบสถ์เพิ่มมากขึ้น
ที่เนี่ยดีมากเลย นี่โชว์ เขาจะแบบเราจะต้อง คือถ้าไม่อยากให้รองเท้าหายอ่ะ ก็คือมีป้ายบริการ
เดินทางฝั่ง
ใช
ถ้าหนีไปปุ๊บเราต้องเอาเลขให้ตรงเพื่อที่จะแลก
่ <laughs> เอาไปซื้อหวยได้ด้วยนะเล็ก
ก็ได
เอาไปซื้อหวยก็ย่อมได้นะคะนี่นะคะก็ทางเข้าทางออกเขาก็จะ
้
กำหนดไว้อย่างชัดเจนนะคะกราบสาธุองค์พระหลวงพ่อโสธรค่ะลูกเพจค่ะสามารถมาขอพรได้อันข้างหน้านะคะก็จะเป็นเป็นจุดถวายสังฆทานนะคะส่วนโบสถ์นู้นนะคะก็จะเป็นโบสถ์ที่ คนจะมาแก้บนนะคะถวายไข่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น เรือน นะคะที่ใครที่จะมา รำนะคะถวายรำแก้บนถวายหลวงพ่อก็สามารถมาได้ตอนนี้เขาแยกเป็นสัดส่วนแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่รวมกันเหมือนก่อนหน้านี้ซึ่งประมาณก่อนโควิดเนี่ยเขาก็มีทุกอย่างก็ต้องทำรวมกันทั้งรำถวายทั้ง มีไข่ถวายนะคะ <laughs> แม่อยู่นี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นจุดที่ถวายสังฆทานนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อนะคะน่าจะเป็น เจ้าอาวาสของที่นี่นะคะให้พรอยู่นะคะ นี่นะคะก็มีคนเข้ามาถวายสังฆทานเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สามารถร่วมทำบุญนะคะเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ ช่วยบูรณะวัดกันได้นะคะลูกเพจ อันนี้นะคะก็จะเป็นประวัตินะคะ ของวัดโสธรว รารามวรวิหารนะคะ
ประวัติอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เลื่องลือด้วยว่าพระพุทธโสธรลอยตามแม่น้ำบางปะกง
ใช่ โอ
และผุดขึ้นที่บริเวณหน้าเมืองฉะเชิงเทราชาวบ้านได้ประกอบพิธีอัญเชิญขึ้นฝั่งและนำมาประดิษฐานที่อุโบสถ
้ วัดโสธร
วัดโสธรเรียกว่าหลวงพ่อโสธรพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด ปางสมาธิหน้าตักกว้างศอกเศษ แต่สันนิษฐานว่าประมาณปี 2313 โอ้นานมากเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ
อันเป็นสมัยต้นกรุงธนบุรีพระสงฆ์ในวัดเกรงว่าจะมีผู้มาขโมยจึงทำให้ชาวล้านนานำปูนมาพอกเสริม
อืม
หุ้มองค์เดิมไว้ภายในจนมีพุทธลักษณะดังที่ปรากฏในปัจจุบัน เป็นพระพุทธปฏิมากรปางสมาธิลงรักปิดทอง พระวรกายแบบเทวรูปพระพักตร์แบบศิลปะล้านนาพระเกศมาลาแบบปรี
อืม อืม
พระกรขวามีกำไลรัดตรึงทรงจีวรแนบเนื้อมีความกว้างพระเพลา3 ศอก 5 นิ้วสูง193จะเอาไปเขียนมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
อืม มีนะคะ
เนาะ
นี่นะคะก็เป็นประวัตินะคะเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเราก็มาวัดโสธรหลายครั้งใช่
เราก็ตั้งไว้จนเก่าแล้วอะนะ
ก็คือองค์เดิมเนี่ยเขาอาจจะไม่มีเขาเรียกว่า อันเนี้ยจะเป็นที่ชาวบ้านเนี่ยนะคะกลัวที่จะ พระพุทธรูปจะโดนลักขโมยหรือว่าจะมีคนมาขโมยไปนะคะก็เลยเอาปูนมาโบกนะคะก็เลยจะเป็น เห็นว่าเป็นองค์ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งองค์เดิมนะคะก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ
เราจะไปลานกจะลงก่อนไหม
ลงก่อน
คนน้อยแล้วใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวเราจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพื่อไปลาของที่เรานำมาบนนะคะ ก็คือไข่600 ฟอง ใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะ แอดมินก็ขอให้ลูกเพจที่ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สมหวังทุกข้อ แล้วก็ใครที่อยากมาเที่ยวหรือว่า เข้ามาสักการะหลวงพ่อโสธรก็มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ที่วัดนะคะก็เปิดให้เข้าชมเป็นปกติแล้วแต่ยังมีมาตรการคัดกรองกันอยู่ คนก็เริ่มมาแล้วนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ไทยช่วยไทย ไทยเที่ยวไทยนะคะ สำหรับวันนี้สาธุสาธุค่ะ